การทำงานหรือธุรกิจต่างๆ ย่อมมีปัญหาเข้ามา อย่างเช่นโควิดที่เกิดขึ้น งานอีเวนต์งดจัดทำยังไงที่เราจะอยู่รอด เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าหลายเดือนเลยทีเดียวนะช่วงนั้นนะครับ สวัสดีครับต่องนะครับ นายหัสดินอยู่กุดศิษย์เก่าจากคณะศิลปศาสตร์สาขาการโรงแรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ ปัจจุบันนะครับก็ทำเกี่ยวกับ organize ทั้งหมดครบวงจรครับไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงานศพแล้วก็อีเวนต์ต่างๆครับผมเราเริ่มตั้งแต่การวางแผนเลยแนะนำคำแนะนำต่างๆเหมือนในลักษณะที่พอมีทางคุณลูกค้าติดต่อมาว่าอยากจะจัดงานนี้เราก็จะมีการแนะนำ step 1 2 3 4ว่าจะต้องจัดเตรียมอะไรบ้างแล้วเราก็ช่วยดูแลตั้งแต่คำแนะนำจนถึงวันงานจนสิ้นสุดงานเลยครับ ก่อนที่จะมาเกิดเป็นธุรกิจร้านหัสดินในด้านของ Organize ครบวงจรก่อนหน้านี้นะครับก็คือทางผมเนี่ยได้ทำงานที่วังในตำแหน่งของห้องเครื่องครับห้องเครื่องก็คือจะทำเกี่ยวกับอาหาร ซึ่งในส่วนของอาหารตรงนี้เราก็จะเป็นผู้ช่วยเชฟครับผมก็เหมือนจุดพลิกผันของตัวเองตอนนั้นที่ทางผู้ช่วยเนี่ยเขาได้ส่งไปช่วยงานของคุณข้าหลวงคุณข้าหลวงก็คือจะอยู่ตำหนักชั้นในทำเกี่ยวกับพวกงานดอกไม้ทั้งหมดก็เลยรู้สึกว่าหลงรักในมนต์เสน่ห์ของดอกไม้ไทยณตอนนั้นโดยที่ว่าได้คำแนะนำหรือคำสอนต่างๆจากคุณข้าหลวงว่างานดอกไม้ต้องเป็นแบบนี้นะแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าหลงรักงานดอกไม้ไทยตั้งแต่ณตอนนั้นมา จุดเด่นของร้านต่องก็คือมาจากพวงมาลัยครับผมก็คือรู้สึกว่าเราเนี่ยชอบในส่วนของงานดอกไม้ไทยต่างๆมีแบบการประดิษฐ์พวงมาลัยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าจุดเริ่มต้นของเรามาจากงานดอกไม้ไทยแต่ด้วยปัจจุบันในกระแสของสังคมแล้วก็ธุรกิจต่างๆเราก็ต้องมีการพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่องก็มีการแบบว่าต่อยอดในส่วนของงานดอกไม้สากลงานดอกไม้ไทยแล้วก็งานดอกไม้ประเภทต่างๆรวมถึงในส่วนของประเภทอาหารในการจัด catering ด้วยแล้วก็ในการจัดเกี่ยวกับพวกการสั่งสาธิตหรือเบรกอะไรประมาณนี้ด้วยครับ การแก้ไขปัญหาหรือในการปรับตัวต่างๆถ้าใจเราชอบผมเชื่อว่าทุกอย่างมันมีชัยชนะไปเกินครึ่งแล้ว การทำงานหรือธุรกิจต่างๆย่อมมีปัญหาเข้ามาอย่างเช่นโควิดที่เกิดขึ้นต้องบอกเลยว่าเหมือนเป็นปัญหาหรือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวช่วงนั้นก็งานอีเวนต์งดจัดซึ่งณตอนนั้นก็คือเราก็ไม่มีในส่วนของงานก็เลยแบบว่าทำยังไงที่เราจะอยู่รอดเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าหลายเดือนเลยทีเดียวนะช่วงนั้นนะครับซึ่งตอนนั้นก็ต้องบอกก่อนว่า ก็ fail ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะตอนนั้นก็คือแบบเหมือนจะเป็นคนธรรมะธัมโมแต่เราก็รู้สึกว่าเราอยู่กับสิ่งนั้นแล้วเรามีความสุขก็จะชอบไปปากคลองตลาดทำดอกไม้อะไรสวยๆไปใส่บาตรในตอนเช้าก็เลยเกิดเป็นแบรนด์ใหม่ขึ้นมาครับก็คือบุญบายหัสดินซึ่งเป็นเกี่ยวกับงานบุญครบวงจรแล้วก็มีในส่วนของการที่ได้รับเป็นวิทยากรไปสอนที่ตามหน่วยงานต่างๆทีนี้ช่วงนั้นก็เฮ้ยฉันอยู่บ้านเฉยๆก็เก็บจัดบ้านนู่นนี่นั่นจนรู้สึกว่ามีพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นกันเองอะไรเงี้ยบอกว่าทำไมไม่เปิดบ้านสอนล่ะก็เลยเป็นคอนเซ็ปต์ที่ว่าใช้คำว่าเปิดบ้านหัสดินครับแล้วก็รับคลาสหนึ่งไม่เกิน4คนเป็นลักษณะคอนเซ็ปต์ที่ว่าเหมือนมาบ้านเพื่อนเหมือนมาเรียนทำดอกไม้แล้วก็ได้บรรยากาศเป็นกันเองประมาณนั้นครับ เรื่องปัญหาทางด้านของการเงินต้องบอกก่อนว่าในส่วนของงาน organize เนี่ยมีการลงทุนค่อนข้างเยอะวัสดุอุปกรณ์และเทรนด์ของการจัดดอกไม้เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัยดังนั้นการลงทุนไม่สิ้นสุดเลยก็เลยจะรู้สึกว่าบางครั้งเรามีการสะดุดเรื่องของเงินลงทุนด้วยก็จะมีในส่วนของการมาคิดวางแผนระบบบัญชีของเราและว่าเราจะจัดการยังไงว่าเราจะวางแผนเชิงการแบบเอาเงินมาหมุนในธุรกิจของเรายังไงเพราะว่าบางงานก็จะมีเครดิต30 วัน 15 วัน ซึ่งจะทำให้เราช็อตช่วงนั้นก็จะมีเป็นลักษณะที่เครียดพอสมควรเหมือนกันครับแต่ก็เราก็พยายามแบบรู้สึกว่าทุกปัญหาเราต้องแก้ไขได้และเราก็สนุกกับการแก้ไขปัญหาแต่ถ้าเลือกได้ก็อย่ามีเลยดีกว่า <laughs> ครับผม ก็สำหรับน้องๆนะครับที่สนใจอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวนะครับจริงๆในปัจจุบันเนาะหลายๆคนจะมองในจุดที่คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วแต่ต้องบอกก่อนว่าในจุดที่อย่างกับที่พี่อยู่นะปัจจุบันตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นในภาพใน Facebook หรือใน IG ในภาพที่สวยหรูแต่แบบเบื้องหลังมันแลกมาด้วยทั้งหยาดเหงื่อทั้งน้ำตานู่นนี่นั่นต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนที่เราจะก้าวขึ้นบันไดแต่ละก้าวเนี่ยมันหนักแล้วก็ยากจริงๆคือใจพี่ว่าใจต้องเกินร้อยถ้าเราคิดอยากจะทำธุรกิจอะไรให้เริ่มต้นจากสิ่งที่เรารักก่อนครับแล้วก็ทำให้สุด ก้าวที่1อาจจะล้มแต่ก้าวที่2ก็ล้มได้แต่เรารู้สึกว่าถ้าเรารักและเราชอบให้ก้าวต่อไปเรื่อยๆวันหนึ่งจะถึงวันที่เรารู้สึกว่า โอเคเรามาถึงจุดนี้ได้แล้วนะเรารู้สึกว่าเรา ได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักและเกิดเป็นอาชีพ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจในส่วนของงานดอกไม้ต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับใน Facebook นะครับพิมพ์ว่าร้านหัสดินครับผมส่วน IG นะครับชื่อบ้านหัสดินนะครับแล้วก็อีก IG นึงนะครับเกี่ยวกับทางด้านของงานบุญทั้งหมดนะครับบุญบายหัสดินนะครับแล้วสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากเรียนทำดอกไม้ร้อยมาลัยหรือเวิร์กช็อปต่างๆนะครับบ้านหัสดินหลังนี้ก็เปิดสอนเวิร์กช็อปนะครับเป็นลักษณะแบบว่ากลุ่มเล็กๆนะครับไม่เกิน4ท่านนะครับเป็นลักษณะเหมือนมาบ้านอบอุ่นอบอุ่นนะครับก็สามารถพิมพ์ดู location ได้เลยว่าร้านหัสดินใน Google นะครับ